สวัสดีค่ะทุกคนพี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทริปนะคะ วันนี้พี่ละปุ๋ยก็ออกจากบ้านแต่เช้าค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่ ตำบลห้วยแห้งค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ เหตุที่เราจะต้องไปที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้องป๊อปแป๊กมาเล่าให้เราฟังว่าที่ตำบลห้วยแห้งอะค่ะ เขาจะเป็นที่อยู่ของพลายเอกชัยค่ะ ซึ่งพลายเอกชัยเนี่ยก็จะเป็นช้างเผือกนะคะ ที่จะ ได้ถูกนำขึ้นถวายในหลวงรัชกาลที่สิบ เราก็เลยจะต้องไปเห็นให้เป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามพี่ละปุ๋ยไปเลยนะคะ พี่ละปุ๋ยก็มาถึงบ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่สาม ตำบลห้วยแห้ง จังหวัดสระบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ชั่วคราวของพลายเอกชัยนะคะทุกคน เมื่อมาถึงนะคะเราจะต้องมาลงทะเบียน
เขียนทุกคนนะคะที่มาคนเขียนแทนอ่ะแทนได้อันนี้รับบัตรยังคะ
ที่ด้านหน้าก่อนนะคะโดยการที่ลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
เราก็ปิดกาไงฮะ
ไว้ แล้วส่วนกระเป๋าก็ห้ามนำเข้านะคะ ทุกคนต้องฝากกระเป๋าไว้ที่นี่นะคะ ก่อนเข้าไปพบท่านพลายเอกชัยนะคะ พี่ละปุ๋ยจะพาทุกคนชมบรรยากาศ ก่อนเข้านะคะ บรรยากาศทางเข้าโดยทั่วไปก็จะมีประชาชนมากมายค่ะ เข้ามาชื่นชมพระบารมีของพลายเอกชัยนะคะ ระหว่างทางที่จะเข้านะคะ ก็จะมีการจำหน่ายสิ่งของที่ระลึกด้วยนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ด้านซ้ายมือทุกคนจะเห็นธงช้างเผือก เด่นเป็นสง่าอยู่เลยนะคะ ธงช้างเผือกมีขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ ซึ่งประเทศไทยอ่ะยังเรียกว่าเป็นสยามนะคะ เมื่อมีการทำการค้ากับต่างชาติรัชกาลที่สี่ค่ะ ทรงเห็นว่า ธงชาติสีแดงทั่วไปอะค่ะ ที่ใช้กับเรือ ยากที่จะแยกแยะ เพราะว่าเหมือนกับประเทศอื่นๆ จึงทรงโปรดเกล้า ให้มีการปรับธงสีแดงนะคะ ให้มีช้างเผือกอยู่ตรงกลางนะคะ โดยได้ปรับมาจากธงประจำพระมหากษัตริย์ โดยนำวงจักรสีขาวออกค่ะ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ธงนี้ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูพลายเอกชัยกันนะคะ เชิญทุกคนค่ะ ท่านพลายเอกชัยอะค่ะ เดิมเป็นช้างของประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอาศัยอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่คน ได้ครอบครองช้างนะคะ คือจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยสามารถครอบครองช้างได้นะคะ โดยผ่านขั้นตอนกระบวนการที่ถูกต้องอะค่ะ เมื่อเขาครอบครองช้างแล้ว เจ้าของอะมักจะต้องเอาไปใช้งานใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยเขาก็จะเอาไปลากไม้ค่ะ ซึ่งเจ้าของเดิมพาพายเอกชัยไปลากไม้ พายเอกชัยก็ไม่ยอมลาก เอาไปให้แขกขี่ พลายเอกชัยก็ไม่ยอมให้ขี่ค่ะ ไม่ยอมให้ใครขี่ทั้งสิ้นเลยนะคะ จนเจ้าของเดิมอะค่ะมีความรู้สึกว่า เอ่อ มีพลายเอกชัยไปไม่มีประโยชน์ เพราะไม่สามารถจะเอาไปสร้างรายได้อะไรให้เลย จึงทำการประกาศขายค่ะ เจ้าของทำการประกาศขายพลายเอกชัยถึง สาม ปีนะคะ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ หลวงปู่ครูบาคำมุนี ผู้ก่อตั้งศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำนะคะ ได้เข้าไปดูพลายเอกชัย และพบว่าพลายเอกชัยมีลักษณะงดงาม ก็เลยซื้อมาในราคา หนึ่งจุดห้า ล้านบาทค่ะ ปัจจุบันท่านพลายนะคะ อยู่ในความครอบครองของคุณธนบดีพรหมสุขค่ะ ในประมาณปี หกสิบ นะคะ ลักษณะของท่านพลายเอกชัยก็เริ่มเปลี่ยนไปค่ะ โดยการเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวไปเรื่อยๆตามจุดต่างๆ ตาม เอ่อ ตามลักษณะ เจ็ดประการของช้างสำคัญนะคะ คือตาขาว เพดานปากขาว เล็บขาว ขนขาว พื้นหนังขาว ขนหางขาว อัณฑโกศขาว และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาที่คุณธนบดีนะคะ ว่าช้างเนี่ยจะเป็นลักษณะพิเศษ แล้วต่อมาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวังเข้ามาตรวจสอบค่ะ เอ่อ และก็ได้แจ้งว่าประชาชนทั่วไปค่ะ ไม่มีสิทธิ์ครอบครองช้างมงคลตามกฎหมายไทยนะคะ ดังนั้นตอนนี้คุณธนบดีก็เลยดูแลเตรียมความพร้อมเพื่อจะเตรียมทูลเกล้าถวายช้างเผือกประจำรัชกาล ซึ่งจะเป็นช้างเผือกประจำรัชกาลที่สิบเป็นเชือกแรกนะคะ วันนี้พี่ละปุ๋ยได้มาดูช้างเผือกท่านพลายเอกชัย พี่ละปุ๋ยก็ถือว่าเป็นบุญตายเป็นอย่างมากเลยนะคะทุกคน
พี่หลับปุ๋ยก็ขอจบคลิปพามาดูพลายเอกชัยแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ